ไพ่ความรักค่ะนะคะ เป็นความรักที่ดีดีค่ะนะคะ แต่มีข้อแม้มีวงเล็บค่ะนะคะ ไพ่ขึ้นมานะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะนะคะ เขาเป็นคนดีค่ะนะคะนะ King of Cup มีอยู่มีกินเป็นคนดีค่ะ เป็นคนดีนะคะ ตามหลักแล้วเขาไม่เจ้าชู้นะคะ แต่ได้ไพ่รวมขึ้นมาแบบนี้ก็เลยเป็นไพ่เจ้าชู้หน่อยๆค่ะนะคะ ไพ่ขึ้นมานะเป็นไพ่ที่ดีค่ะนะคะ ถึงเขาจะมีนะคะ ถึงเขาจะมีหนึ่งมีสองแต่เขาก็เลี้ยงอย่างดีค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็เป็นคนดีค่ะใช้ได้ แต่จริงๆก็จะเน้นไปทางผู้ชายนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาความรักดีนะคะนะเป็นคนที่เอาใจใส่ครอบครัวดีมากๆเลยค่ะนะคะไพ่ขึ้นมาค่ะนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ความรักค่ะนะคะ ถึงจะดีแค่ไหนดีแค่ไหนนะคะ ก็ไปแอบรักคนอื่นด้วยค่ะนะคะ ไปแอบรักคนอื่น คนอื่นเขาก็รักค่ะนะคะนะก็รักนะ คนที่ไปรักนะคะ มือที่สามเข้ามาเขาก็รักค่ะนะคะ มือที่สามก็รักเขาเหมือนกันค่ะนะคะ แล้วก็เป็นไพ่แอบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เลี้ยงดูค่ะนะคะ เขาก็เลี้ยงดูอย่างดีค่ะนะคะ เลี้ยงดูอย่างดีนะคะ ไม่ได้เสียหายอะไรค่ะนะคะนะ คนที่หนึ่งก็ไม่มีปัญหา คนที่สองก็ไม่มีปัญหาค่ะนะคะ คนที่สองรู้แต่คนที่หนึ่งไม่รู้ค่ะ แล้วก็เป็นดวงไปไปมามาค่ะ เขาไม่ได้อยู่ด้วยนะ เขาไม่ได้เลือกคนที่สอง เขาเลือกคนที่หนึ่งค่ะนะคะ แต่เขาก็รักคนที่หนึ่ง ถ้าไพ่ลักษณะอย่างนี้ก็คือเขาไม่ได้เลือกคนที่สองนะคะ แต่คือเขาก็เลี้ยงดูอย่างดีค่ะนะคะ เป็นไพ่ที่รัก เป็นไพ่ที่รักค่ะนะคะ เป็นไพ่ที่นะคะเขาก็เลี้ยงดูอย่างดีนะคะ ไม่ขาดเรื่องการเงินการทอง ไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินการทอง แล้วก็เป็นดวงไปไปมามาค่ะนะคะ ไพ่ขึ้นมานะคะ ถ้าไพ่ลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาค่ะนะคะ คนไหนนะคะนะที่มีปัญหาก็ขอให้โชคดีค่ะ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะ แต่มันมีโอกาสเกิดได้ค่ะนะคะนะ หมอเยาก็เป็นหมอดูค่ะนะคะ หมอเยาก็ต้องทายหลากหลายให้นะคะ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะนะคะ ทายให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ก็ขอให้โชคดี ได้ไพ่แบบนี้ก็ไม่เสียหลายค่ะนะคะ ไม่มีปัญหานะ อยู่ดีมีความสุขนะคะ ถึงบ้านใหญ่ไม่รู้ ไม่รู้เราก็ไม่ทุกข์ค่ะนะคะนะ ถ้าลักษณะอย่างนี้ไม่รู้หรอกนะคะ แล้วก็มีอนาคต ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ คนที่สองถ้าเขาไปเจอคนที่ดี สุดท้ายเขาก็มีโอกาสไปเจอคนที่ดี คนที่ใช่ แล้วก็จบกันไปอย่างดีค่ะนะคะ ถ้าไพ่ลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ ขอให้โชคดีค่ะนะคะ คนไหนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ขอให้โชคดี ไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะนะขอให้โชคดีทุกคนค่ะนะคะ ด้วยใจจริง